น้องคะสวัสดีค่ะ ทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่ต่างตกใจ ไม่น่าเชื่อว่าน้องแฝดหรือว่าน้องเพชรน้องพลอยนี้ จะทำสิ่งนี้อยู่บนเวทีหมอรำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคลิปนี้ค่ะเป็นไวรัลไปอย่างมากในโลกโซเชียลในวันนี้ เพราะว่าทางพี่ตั้มนะคะสุภชัยเนาะได้ทำการลงเมื่อวานก่อนแล้ว แต่ว่าตอนนี้คลิปก็ยังเป็นกระแสเพราะว่าแฟนคลับให้การตอบรับเยอะในการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับน้องแฝดที่ได้ทำสิ่งนี้บนเวทีหมอรำใจเกินร้อย แล้วแฟนคลับบางคนค่ะชื่นชอบนะ ให้การตอบรับในเรื่องนี้เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องคะอ่ะก่อนอื่นนี้นะคะมาฟังเลยสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะว่าเป็นมาอย่างไรนะคะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตปิดเสียงไว้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่านี่เลยจ้ะเป็นช่วงนี้เลยอ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นี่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 จ้ะนี่เลยอ่าพี่น้องคะใครอยากดูคลิปเต็มอยากเห็นเสียงด้วยนะคะไปดูได้ที่ทางเพจนะคะของพี่ตั้มสุภชัยหมอรำใจเกินร้อยแฟนเพจนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วแฟนคลับคือแบบว่าเออไม่น่าเชื่อว่าน้องเพชรน้องพลอยแบบจะเดินมาหากันและจับมือกันแบบโอ้โหพี่น้องคะโบกมือบายเหมือนกับความอ่าความเคยชินความคุ้นเคยชินนะเนาะในการขึ้นบนเวทีเนี่ยนี่ค่ะพี่น้องคะแบบป๊าดไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุเท่านี้ยังแบบเออหัวจะคว่ำเนาะแบบเออฝากไปจับมือกันอะไรกันย่างไปเสียพี่น้องเนาะแล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์บ้างคอมเมนต์แตกแตนในการที่ไพ่ก็ตามแต่ในบนคลิปนี้ต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าแบบนี้อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเรานะคะจะได้ฟังกันเพราะว่าคอมเมนต์เกือบแตะ หนึ่งพัน กว่าคอมเมนต์ก็ว่าได้นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะบางคนบอกว่าเออเนี่ยอ่อนซ่อนไรจ้ามื้อนี้ว่าไปฝนก็ตกลิ้นเพนอเนี่ยคุณยายแตนที่สำคัญเลยแฟนคลับบอกว่าคุณยายแตนสอนดีให้ช่วยเหลือกันชอบการเลี้ยงหลานแบบยายให้ช่วยตัวเองเยอะฝึกอืมฝึกแบบนี้ดีมากเลยค่ะตาหักคักหลายเอ็นดูล้านน้อยจะแมนเกิดมาเพื่อสร้างความมวลความสุขอืมสมแล้วที่เป็นลูกพ่อแม่แอนเก่งสลาดเหมือนคุณแม่ครับเนี่ยค่ะพี่น้องคะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆน้องแฝดโอ้ยตั้งแฝดน่ารักมากค่ะลูกและทีนี้ค่ะมาดูคลิปสองกันอาจจะเป็นคลิปเหมือนกันแต่ว่าคนละมุมกันนะพี่น้องเนาะในการดีแฟนคลับหรือว่าศิลปินใจเกินร้อยเดี๋ยวท้ายลงทะเด่นกันนะคะพี่น้องค่ะน่ารักมากเนี่ยเป็นช่วงนี้เลยจ้าเนี่ยพี่น้องคะเพิ่งที่หลับฟ้าเล่นมาหากันนี่ เนี่ยมีการโบกมือด้วยนะเออ ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อค่ะและที่สำคัญต้องอ่าชื่นชื่นชมมากๆเลยในการเลี้ยงหลานของคุณยายเนาะแล้วก็คุณยายคุณยายพ่อกับแม่แหละที่เลี้ยงหลานได้แบบน่ารักมากเป็นที่รักเป็นที่อ่าให้แฟนคลับหลายท่านหลายคนได้ตกหลุมรักกันทุกวันนี้และที่สำคัญคือดราม่าที่มีอยู่คือสยบลงในคลิปนี้เลยค่ะเพราะว่าช่วงก่อนนะพี่น้องคะขอขอพูดนิดนึงนะคะช่วงก่อนนะดราม่าน้องว่าเออ ซอแอนบอสบอยทำไมเอาลูกเอาหลานขึ้นในบนเวทีอ่าประมาณนี้เยอะดราม่ามาเยอะ แล้วทุกคนนี้เป็นไงคะ คือเลยหนึ่งก็คือเลยเด็กเขามีความกล้ามีความกล้าแสดงออกมีความบอยานบอตื่นคนอ่านี่คือเป็นปันเป็นปัจจัยหลักๆเลยในการที่พาลูกพาหลานขึ้นไปทั้งเวทีเนาะในการที่พบปะผู้คนเพราะแฟนคลับน่ะบางบางสถานที่เนี่ยไปก็บอกว่าเออเนี่ยน้องเพชรต้องคอยมาไหมอยากเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เยอะจริงๆแล้วทุกวันนี้คือโอ้โหคลิปนี้คือสยบเลยค่ะเด็กเขาได้การเรียนรู้ได้การคุ้นเคยชินเนาะในการที่เด็กเคยได้ขึ้นไปแล้วละในการขึ้นเวทีอ่าควรทำอะไรบ้างอ่ะแฟนคลับให้ทิปกะวายขอบคุณเอาเดือนเซพี่น้องคะเนี่ยน่ารักมากในการที่ทำอะไรก็ทำแต่นั่นเองคือว่าโอ้โหคลิปนี้สยบจริงๆค่ะสำหรับดราม่าที่มีมา หลายวันก่อนเดือนก่อนเนาะในการที่ว่าเอาลูกเอาหลานไปขึ้นเทิงเวทียังจังสันจังสี่หลากหลายนั่นเองค่ะพี่น้องเนาะและทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์ต่อบ้างอันนี้คือเพิ่นเว้าดีแห้งสำหรับแฟนคลับค่ะแฟนคลับบางคนบอกว่าโอ้ยอ่อนซ่อนค่ะรู้งานจริงๆเลยน้องทำเหมือนศิลปินมืออาชีพให้ว่าสันพี่น้องค่ะเนาะเด็กสองคนนี้เขาทำบุญมาด้วยกันบอยและแอนเขาทำให้พ่อแม่เจริญดวงของเขาสมพงษ์กันเกิดแต่เกิดผิดท้องอ่าคนที่สมควรยกย่องที่สุดคือยายแตนผู้ที่อบรมสั่งสอนน้องทั้งสองคนเขามีบุญเยอะครอบครัวพ่อบอยแม่แอนให้ความรักความอบอุ่นกันทุกคนเลยอ่าพี่น้องคะนี่ เป็นรูปเต็มนี่เลยจ้ะอ่าน่ารักบ่คะแม่ทุกคนค่ะคอมเมนต์ใดนะคะแต่คลิปนี้ว่าเป็นยังไงบ้างได้เห็นคลิปนี้ได้ดูรูปภาพนี้รู้สึกในสำหรับน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยที่ว่าโอ้ยแฝดสยามค่ะไปใส่มาใส่แฟนคลับให้การตอบรับให้การแบบว่าทุกๆอย่างนะคะพี่น้องเนาะพ่อแม่ไม่ต้องห่วงหนูนะหนูดูแลตัวเองได้จ้าหลงรักเต้าแฝดพอๆกับพี่อายเลยอ่าทำคือพ่อกับแม่เลยจับมือกันลูกเนี่ยค่ะน่ารักมากเด็กอะไรเนี่ยมืออาชีพมืออาชีพกับบอปานจับเด็กจับมือกันโบกมือบาย เอฟ ซี พร้อมพันราพี่น้องค่ะจักเพจเนาะในการคลิปยังก็ตามแต่ทำไม ลูกรู้ความจริงน่ารักขนาดนี้จะไม่หลงรักได้ไง เหมือนตุ๊กตาจริงๆสาวเพื่อนว่าน่ารักมาก จับมือกันแล้วโบกมือให้กับแม่ เอฟ ซี ด้านล่าง นี่แหละลูกศิลปินสลัดคักเหมือนมาพี่น้องขาเนี่ยเนาะใครเงาเงาเศร้าๆว่างๆไม่มีอะไรทำแนะนำค่ะ ไปดูคลิปได้สำหรับคลิปของน้องพีพีน้องเพชรน้องพลอยกันค่ะคลิปที่ทุกๆคลิปยายแตนคือจะถ่ายเราให้ได้เห็นกันทุกช็อตทุกมุมเนาะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดบ้างละรูปภาพบ้างละคลิปบ้างแหละเยอะแยะมาก ได้ดูคลิปน้องอิ่มน้ำสำราญใจพี่น้องค่ะทุกๆคลิปก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตไปส่องก่อนเนาะไปส่องเพจค่ะ คุณยายแตนบ้างว่าวันนี้ลงอะไรไปแล้วบ้างสำหรับน้องแฝดอ่านี่ค่ะพี่น้องคะเนี่ยพี่พลอยรีบวิ่งมาดูพี่ออโต้ไม่สบาย อันนี้เป็นคลิปล่าสุดเลย
โต้ใครเอาโต้ไปหาหมอเด้อลูกหลานเด้อบอกคุณโต้เด้อพี่โต้ หาหมอนะ ให้หมอฉีดยานะ ให้หมอฉีดยานะ
อ่าไปดูพี่น้องคะคุณจะตกหลุมรักอันนี้คือ น้าอาร์ตกับหลานสาวพี่น้อง น่ารักมากพี่น้องคะ เนี่ย กำลังเริ่มหัดเบา กำลังเริ่มเบาเก่ง
สิทายน้ำยาย ขวดสิทาย ใจแตนอันนี้ใคร ยายรุน ยายรุน ขอหน่อยจ้า
พี่น้องเบิ้งที่หลักขอหน่อยจ้า เออ พี่น้องคะนี่แหละเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยแฟนคลับพ่อบอยแม่แอนนะคะที่ติดตามสาวพลอยมานะจนถึงวันนี้เลยนะคะ ในการอัดคลิปพูดคุยกันเนาะบางคนนะไม่ได้เห็นคลิปก็มาดูได้คลิปที่ทางสาวพลอยได้นะคะ ในทุกเรื่องราวโมเมนต์ที่น่ารักเราจะนำมาบอกสู่พี่น้องฟังอีกได้วันหนาค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ